สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก popforex EA เวอร์ชัน ZOOM สองพันยี่สิบสอง ทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็แจ้งสมาชิกนะครับที่สมัครเข้ามานะครับ สมาชิกใหม่ที่สมัครเข้ามา ให้เข้าไปดาวน์โหลดที่ EA ที่ห้อง Google Drive นะครับ ซึ่งลิ้งดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าหลังจากที่ ท่านสมัครเสร็จนะครับ ให้มาดูไฟล์ zip นะครับที่ผมแขวนไว้ในห้อง Google Drive นะครับ หากวันที่อัปเดตเป็นวันหลังจากที่เพื่อนสมาชิกสมัครเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็โหลด EA ไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแจ้งหมายเลขบัญชีให้ผู้พัฒนาทราบนะครับ เป็นข้อตกลงเข้าใจร่วมกันนะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ เปิดบัญชีใหม่ ต่างๆนะครับ หรือมีการอัปเดตค่าใหม่ หรือมี หมดอายุนะครับ เพื่อนๆครับ expiry time หมดอายุ การใช้งาน EA ให้เพื่อนสมาชิกใช้ห้อง Google Drive ห้องนี้นะครับ ในการอัปเดต EA แล้วก็ โหลด EA ไปใช้ตลอดนะครับ ผมจะใช้ห้อง Google Drive ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตวันที่อัปเดตนะครับ เป็นสำคัญนะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ เพื่อนๆโหลดไปเป็นไฟล์ zip เพื่อนๆก็แตก โฟลเดอร์เป็น เป็นโฟลเดอร์ mql สี่ นะครับ เพื่อนๆก็ไปวางไว้ในโปรแกรม mt4 แล้วก็ กด refresh แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบหก นะครับ จะพูดถึง การใช้ต้นทุนนะครับในการรัน EA นะครับ เพื่อนๆครับ การใช้ต้นทุนในการรัน EA นะครับ ผม ขอเกริ่นคร่าวๆง่ายๆนะครับ เพื่อเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในความคิดของผู้พัฒนาเองนะครับ ควรจะเริ่มต้นที่ สามร้อย ยู เอส นะครับ หรือ หนึ่งหมื่น เซนนะครับ ซึ่งจะทำให้ค่า maximum drawdown นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า เป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ แน่นอนครับ หากเพื่อนๆมีต้นทุนเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ค่า maximum drawdown ต่ำลงนะครับ ต่ำลง โดยปกติบัญชีนะครับ บัญชีมืออาชีพหรือบัญชี สำหรับ โบรก Exness นะครับ บัญชี Low Spread หรือบัญชี Zero นะครับ ก็แนะนำให้เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส นะครับ แล้วก็เป็นข้อบังคับของบัญชีด้วยนะครับ ที่ฝากครั้งแรกนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับบัญชี Zero กับ Low Spread ฝากครั้งแรก หนึ่งพัน ยู เอส นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนครั้งถัดไปไม่ไม่ต้องถึงก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ แต่ หนึ่งพัน ยู เอส ที่โบรกบังคับให้เพื่อนๆลงทุนขั้นต่ำนะครับ ก็ถือว่า เป็นเงินทุนที่เหมาะสมนะครับที่จะ รัน EA ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าหากเราทดสอบ EA ที่ หนึ่งพัน เหรียญแล้ว ได้ค่า Maximum Drawdown ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่า EA ตัวนั้นสามารถนำไปรันได้จริงนะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาเองก็รันที่ หนึ่งพัน เหรียญ ขึ้นไปนะครับ เพราะต้องการ Maximum Drawdown ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมาชิกหลายท่านว่าใช้ทุนต่ำกว่านี้ได้ไหม ได้ครับเพื่อนๆครับ แต่เพื่อนๆเวลา backtest นะครับ backtest เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าค่า Maximum Drawdown ของเพื่อนๆที่รันนั้นนะครับ อยู่ในระดับใดนะครับผมขอแนะนำขั้นต่ำนะครับ ค่า Maximum Drawdown ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆครับ เมื่อเพื่อนๆ backtest หรือตั้งค่า EA แล้วนะครับ ให้ค่า Maximum Drawdown ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนๆจึงจะมีความเสี่ยงที่น้อยลง แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะ EA จะทำกำไร ก็จะเป็นไปได้สูงนะครับ แต่หากเพื่อนๆมีทุนเพียงพอหรือมีความมั่นใจนะครับ ก็ลงทุนที่ หนึ่งพัน ยู เอส นะครับ ถือว่าเป็นบัญชีมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นเงินเงินทุนขั้นต่ำนะครับสำหรับบัญชีมืออาชีพนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ EA เอ่อ popforex เวอร์ชัน Zoom นะครับ ก็มีมีหลายตัวนะครับ เพื่อนๆครับเอ่อขอแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ใหม่นะครับที่ที่จะเอ่อเทรดนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเอ่อที่มีทุนน้อยหรือหรือเริ่มต้นนะครับ ที่ยังไม่พร้อมใช้ EA ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ EA One Click ครับเพื่อนๆครับ EA One Click ก็คือ EA ที่ใช้ในการเทรดมือนะครับ เพราะว่าหากทุนไม่พอนะครับ หากทุนไม่พอหรือทุนขั้นต่ำเราไม่พอนะครับ ในการรัน EA นั้น EA จะมีวงรอบในการทำอะไรครับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆมือใหม่อยากเรียนรู้แต่มีต้นทุนไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นมีหนึ่งร้อย ยู เอส นะครับ ถ้าหนึ่งร้อย ยู เอส ถ้าคิดเป็นเซนนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เซนใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ เพราะนั้นการรัน EA นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเอาไปรันทองคำนี้นะครับ ทองคำมีค่า spread สูงนะครับใช้ต้นทุนนะครับ ใช้ค่า leverage หรือค่า margin สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะนะครับ หากเพื่อนๆมีมีทุนน้อยก็จะไม่เหมาะนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ ขั้นต่ำนะครับก็คือ สามร้อย ยู เอส ครับ เพื่อนๆครับ เอ่อ เมื่อเทรดไปได้ระยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมีความชำนาญนะครับ มีความชำนาญแล้วเพื่อนๆสมาชิกใหม่มีความชำนาญแล้ว แล้วมีความมั่นใจที่จะใช้ อี เอ แล้วนะครับ จึง รัน EA นะครับ เพื่อนๆครับ จึงรัน EA นะครับ ก็ ขอย้ำนะครับว่าการรัน EA ต้องใช้ต้นทุนนะครับ เพื่อนๆครับ โดยเฉพาะการรันบิตคอยน์กับทองคำนะครับสำหรับมี บัญชีมืออาชีพนะครับ ก็ควรลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เพื่อนๆอย่าไปคาดหวังนะครับ คาดหวังว่าลงทุน หนึ่งร้อย เหรียญได้แล้วได้กำไร พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนครับอาจจะเป็นไปได้ครับเพื่อนๆครับ แต่เพื่อนๆยอมรับความเสี่ยงได้หรือไม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณานะครับ ผู้พัฒนาเองไม่ได้ห้ามนะครับ แต่เมื่อความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ไม่ควรเอาเงิน ที่เรา ลงทุนนะครับ ที่จะให้มั่นใจนะครับ เอามาเสี่ยงในการรัน EA นะครับ แต่ถ้าเป็นการเทรดมือนะครับ การการเทรดมือ ก็ความความเสี่ยงนั้นก็จะไม่มีครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า ผู้พัฒนาเองก็พยายามที่จะทำ template ให้เพื่อนๆสามารถวิเคราะห์นะครับ สามารถวิเคราะห์ ด้วยตนเองนะครับ ว่ากราฟมีทิศทางเป็นอย่างไรหรือเทรนไปอย่างไรนะครับ เพื่อนๆครับ อี พี นี้ก็จะมาเสริมต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องทุนขั้นต่ำ ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ก็เพิ่มนิดหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่านะครับ ค่าอะไรที่สามารถปรับ ระยะห่างออเดอร์เวลาแก้ออเดอร์นะครับ โดยเฉพาะคู่ การเทรดคู่เงินนะครับ การเทรดคู่เงิน ผมแนะนำมีสองจุดครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัว อี เอ นะครับ ก็จะมีค่า sensitive นะครับ ค่า sensitive นะครับ ค่า sensitive สาม digit นะครับ ก็คือคู่เงินที่มีทศนิยมสามจุด ห้า digit ก็คือค่าที่มีทศนิยมห้าจุดนะครับ เพื่อนๆครับ ส่วนใหญ่โบรก Exness ก็จะมีสามจุดและห้าจุดนะครับ ยกเว้น Bitcoin นะครับ ที่มีทศนิยมสองตำแหน่ง แต่ว่าการเทรด Bitcoin และทองคำ นะครับ ผู้พัฒนาก็ได้ ล็อกค่าไว้ให้แล้วนะครับ จึงจึงไม่เป็นปัญหานะครับ จะเป็นปัญหาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า อี เอ ที่นำไปใช้ในการเทรด คู่เงินนะครับ เพราะว่าคู่เงิน ที่มีให้เลือกนะครับ ก็มีหลายคู่เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องไปดูว่าคู่เงินนั้นมีทศนิยมกี่จุดนะครับ แล้วให้มาปรับค่า sensitive ครับเพื่อนๆครับ ค่า sensitive ตัวนี้ ก็จะเป็นการกำหนดระยะห่างนะครับ ว่าจะให้ ให้ห่างมากหรือห่างน้อยนะครับ ระยะออเดอร์นะครับ แต่ละคู่เงินแตกต่างกันครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆให้มาปรับตรงจุดนี้นะครับ มาปรับตรงจุดนี้ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆครับ จุดนี้ค่า sensitive นี้คือคุมทั้ง คุมรูปแบบโมเดลของ EA ตัวนั้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากจะปรับลดให้มาปรับที่ค่า sensitive ตัวนี้จุดเดียวก็ได้ครับเพื่อนๆครับ ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับคู่ ยู เจ คู่ ยู เจ นี่มีที่ทศนิยมอยู่สามจุดนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ ที่ผมพิมพ์เอ่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสิบเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นทศนิยมก็ได้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อให้มันน้อยกว่า เอ่อระยะนะครับ ให้มันถี่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะตั้งเป็น เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ได้นะครับสำหรับคู่ ยู เจ นะครับ คู่ ยู เจ นี้ หากเพื่อนๆไปรันดูนะครับ จะเห็นว่าระยะห่างออเดอร์ เอ่อ ยังไม่ เพื่อนๆว่าห่างเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถมาลดค่า sensitive นี้เป็นทศนิยมได้นะครับ เพื่อนๆครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งนะครับ โดยปกติผู้พัฒนาจะตั้งค่าไว้ที่หนึ่งนะครับ ค่ามาตรฐานจะตั้งไว้ที่หนึ่ง แต่ว่าเพื่อนๆอยากให้นะครับ ระยะออเดอร์ ถี่ขึ้นอีกนะครับ ถี่ขึ้นอีก เพื่อนๆก็ให้เป็นทศนิยมได้ครับ เป็น ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้หมายความว่า ระยะออเดอร์ก็จะถี่ขึ้นนะครับ ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆต้องการระยะออเดอร์ห่างขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ปรับตัวเลขขึ้น เองนะครับ เพื่อนๆครับ ที่ผมเขียนอธิบายไว้ก็คือ หนึ่งถึงสิบ นะครับ แต่ถ้าหนึ่งยังยังถือยังห่างอีก แต่เพื่อนๆสามารถปรับเป็นทศนิยมได้นะครับ เพื่อนๆครับ ตัวเลขตรงนี้ช่องค่า sensitive ตรงนี้ใส่เป็นทศนิยมได้นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆสังเกตว่าคู่เงินที่เราจะเทรดเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งให้ปรับตรงค่าตัวแปรนั้นๆนะครับ เพื่อนๆครับ นอกจากนั้นนะครับ การปรับระยะห่างนะครับ ก็จะเป็นค่าตัวแปรในตัว EA นะครับ อย่าง EA ตัวนี้นะครับ EA forex ตัวนี้ก็จะ ก็จะเป็นค่าตัวแปรที่ปรับอิสระนะครับ ปรับอิสระก็คือ เอ่อเรียกว่า gap step order นะครับ order ที่ เอ่อ order ที่สองนะครับ เป็นต้นไประยะเท่าไหร่นะครับ ระยะกี่ กี่ point นะครับ กี่กี่จุดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้อย่างอิสระนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเองพยายามที่จะให้เพื่อนๆตั้งค่า ได้อย่างอิสระนะครับ อย่าง อี เอ Follow Trend ก็สามารถตั้ง gap ได้ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเท่ากัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อนๆครับ ส่วน อี เอ ตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวแปรลักษณะเฉพาะของ อี เอ ตัวนั้นๆนะครับ ว่า เเราจะเอาระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ไปปรับในค่าตัวแปร ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ อี เอ Super Model นะครับ อี เอ Super Model ก็ สำหรับค่าตัวแปรของ Super Model ก็จะเป็น ค่า Length Step ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ ค่า Length Step ตัวนี้ เพื่อนๆจะเอาถี่ห่างเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือค่าตัวแปรของ อี เอ นะครับ ส่วนค่าที่คุม อี เอ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือค่า Sensitive เพื่อนๆอาจจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ มาปรับตรงนี้ก็ได้ว่าจะเอาระยะห่าง เพิ่มขึ้นอีกไหมนะครับ ก็โดยไม่ต้องไปปรับตัวแปรภายใน ปรับที่ค่า Sensitive ตัวเดียว ก็สามารถกำหนดระยะห่างได้นะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ก็แนะนำนะครับ เพิ่มเติมจากเพื่อนๆถามมานะครับ ก็คือจะใช้ อี เอ อะไรในการเทรดข่าวนะครับ ก็ตอบไว้เลยนะครับ ก็คือ อี เอ One Click นั่นเองนะครับ เพราะว่า อี เอ One Click นะครับ เป็น อี เอ ที่ เอ่อ เมื่อเราออกออเดอร์แรกนะครับ สมมุติว่า sell นะครับ สมมติว่า sell ก็จะก็จะมี sell นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ pending order นะครับ ก็จะมี pending order อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะมี pending order เอ่อ buy stop เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเพื่อแก้ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเทรดข่าว เอ่อที่มีข่าวแดง หรือข่าว เอ่อที่ ทำให้ราคามีความผันผันผวนสูงนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ตรงนี้ในการเทรดข่าวได้นะครับ ก็ถือว่ามีความหลากหลายครับเพื่อนๆครับ ครับในการกำหนดให้ อี เอ หยุดนะครับ ก็เรียนเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ในในค่า อี เอ นะครับ ก็จะมีค่า ตัวแปร ค่าที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นค่าตัวแปร stop อี เอ นะครับ ที่เพื่อนๆจะ ปรับเปลี่ยนค่านะครับ ผมได้นำเสนอใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปทดลองใช้นะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็สรุปนะครับ ก็คือที่เพื่อนๆถามมาว่า ใช้ทุนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆครับ ผม เอ่อนี้จาก ประสบการณ์นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆคร่าวๆนะครับ ตามตารางดังนี้เลยนะครับ ขั้นต่ำก็คือไม่ควรเกิน สามร้อย ยู เอส นะครับ หรือ หนึ่งหมื่น เซนขึ้นไปนะครับสำหรับบัญชีเซนนะครับ เพื่อนๆหากมีสูงเพื่อนๆก็ มีความปลอดภัยสูงนะครับนอกจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเทรดได้หลายคู่เงินนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ เปิดบัญชีนะครับ ก็แนะนำว่า ถ้าเป็นการเทรดบิตคอยน์กับทองคำนะครับ ผู้พัฒนาเองก็อยากแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดเลขบัญชีเฉพาะนะครับที่ใช้ในการเทรดบิตคอยน์แล้วก็การเทรดทองคำนะครับ แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งนะครับก็คือบัญชี demo นะครับที่ผู้พัฒนาอยากให้เพื่อนๆเปิดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะได้นำ EA ที่โหลดไปไป backtest นะครับ เป็นการ forward test ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับ เพื่อนๆก็จะ ได้ได้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับว่า เพื่อนๆได้สามารถทดลองหรือเพื่อนๆสามารถ backtest ดูแล้วว่าได้ค่าที่ตัวเองต้องการนะครับ สำหรับบัญชีเซนนะครับเพื่อนๆครับ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะใช้ในการไปเทรดทองคำต่างๆนะครับก็ถามว่าเทรดได้ไหมก็ก็ได้ครับเพื่อนๆครับ แต่ว่า ผลกำไรที่ตอบแทนเพื่อนๆก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะ น้อยนะครับ แต่แน่นอนครับความปลอดภัยก็สูงเพราะว่าเพื่อนๆใช้บัญชีเซนในการเทรดนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆที่ยังใช้ต้นทุนต่ำอยู่นะครับอาจจะใช้อยู่ ห้าพัน เซนอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้เพื่อนใช้ที่ หนึ่งหมื่น เซนเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆครับอย่างที่ผมอธิบายแล้วก็คือ เอ่อสามร้อย ยู เอส นะครับสามร้อย ยู เอส อยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน เซนผมก็แนะนำให้ให้เติมถึง หนึ่งหมื่น เซนเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้พอร์ตที่มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะ run ได้จริงครับแต่ว่ายังไม่เจอสถานการณ์ที่เจอข่าวรุนแรงนะครับกราฟยังเป็นลักษณะที่ไม่ ยังรับได้อยู่เพื่อนๆก็อยากยังไม่เจอปัญหานะครับ ก็โดยความเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับก็อยากให้ให้ต้นทุนสูงไว้ก่อนนะครับเพื่อลดค่า maximum drawdown นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ อี พี หน้าก็จะมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอ EA ค่าต่างๆ EA ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ